สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวล่าสุดในภูมิภาคอาเซียนมาฝากกันนะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับการเปิดตัวสะพานลอยแห่งแรกในประเทศกัมพูชา ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นงานเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆนะครับ กัมพูชานะครับเพิ่งจัดพิธีเปิดสะพานลอยแห่งแรกในประเทศอย่างเป็นทางการ โดยงานนี้นะครับจัดขึ้นอย่างตระการตา ไม่แพ้พิธีเปิดสะพานลอยของประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเลยนะครับ ที่เคยสร้างความฮือฮามาก่อนหน้านี้ ในพิธีนี้นะครับ ก็มีรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม มาร่วมเป็นประธานในการตัดริบบิ้น เปิดตัวสะพานลอยสุดพิเศษนี้ พร้อมกับข้าราชการระดับสูง นักธุรกิจจากบริษัทเอกชนชั้นนำ และประชาชนที่มาร่วมงานครั้งประวัติศาสตร์นี้กันอย่างคับคั่งนะครับ ไม่เพียงแค่นั้น งานนี้ยังมีการประกาศความตั้งใจของกัมพูชา ให้ก้าวไปสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้ว พร้อมกับแสดงความมุ่งมั่น ในการเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของอาเซียนในอนาคตนะครับ หลังจากพิธีเปิดสะพานลอยครั้งนี้ สื่อข่าวอาเซียนและเวียดนามก็ได้นำเสนอข่าวนี้ แน่นอนว่าก็ต้องตามมาด้วยความคิดเห็นที่หลากหลายจากชาวอาเซียนในโลกออนไลน์นะครับ ความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็แสดงความเย้ยหยันและวิจารณ์กัมพูชาที่ทำการเปิดสะพานลอยอย่างยิ่งใหญ่ แม้ว่าสะพานลอยจะดูเล็กนิดเดียว และไม่จำเป็นในจุดนี้ หลายคนตั้งข้อสงสัยถึงการพึ่งพาเงินทุนและการก่อสร้างจากจีน และเปรียบเทียบกับประเทศตัวเอง เช่นเวียดนาม ลาว และเมียนมานะครับ ที่มองว่าพิธีเปิดสะพานลอยเช่นนี้เกินความจำเป็น ความคิดเห็นจากชาวลาวก็มาแซวเพื่อนบ้านว่า มีสะพานลอยเป็นของตัวเองแล้ว ไม่ต้องไปใช้สะพานลอยของไทยเพื่อขอทานอีกต่อไป แล้วก็ยังมีมุกขำขันนะครับ จากชาวอาเซียนอีกนะครับ พวกเรามาฟังกันดีกว่าครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของกัมพูชาในครั้งนี้นะครับ เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า ว้าว แค่สะพานลอย ถึงกับทำพิธีเปิดตัดริบบิ้นขนาดนี้ สงสัยถ้าเป็นตึกอาคารสูง จะต้องเฉลิมฉลองกันทั้งปีแน่นอน ยินดีด้วยที่กัมพูชามีสะพานลอยแห่งแรกแล้ว หวังว่ากัมพูชาจะมีวินัยจราจรมากยิ่งขึ้น จากบรูไน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า ลาวดีใจกับเขมรที่มีสะพานลอยแล้ว จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาสะพานลอยในประเทศไทย นั่งขอทาน เพราะเห็นข่าวออกบ่อยๆ ตำรวจไทยวิ่งจับแก๊งขอทานเขมร คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า ขอถามกัมพูชาจากสิงคโปร์ทำไมต้องสร้างสะพานลอย ทั้งที่ถนนตรงนี้มันแคบมากเหมือนหางเต่า เดินไม่ถึงห้าก้าวก็ถึงอีกฝั่งแล้ว ไม่มีเจตนาจะด้อยค่าสมองคนกัมพูชานะ แต่แค่สงสัยเลยถาม คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า สะพานลอยแห่งนี้เป็นเงินทุนและการก่อสร้างโดยบริษัทจีน เพราะคิดว่าเขมรคงไม่มีปัญญาสร้างอย่างแน่นอน แต่เขมรก็ยังทำพิธีเปิดตัดริบบิ้นอย่างหน้าตาเฉย เรื่องความหน้าด้าน คนเวียดนามต้องยอมคนเขมรเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า เขมรเพิ่งจะมีสะพานลอย ทั้งที่ชอบเลียนแบบและเอาหลายอย่างจากไทย แต่กลับไม่เลียนแบบเอาความเจริญมาด้วย ไม่เข้าใจเขมรเลยจากลาว คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า รัฐบาลเขมรก็คงไม่แตกต่างจากรัฐบาลลาว ที่ต้องพึ่งพาทุนจีนทุกเรื่อง ก่อนหน้านั้นสะพานลอยแห่งแรกและแห่งเดียวของลาว ก็มาจากเงินทุนและสมองของจีนที่สร้างให้เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า เวียดนามประเทศของฉัน สร้างสะพานลอยข้ามถนนปีละหลายแห่ง แต่รัฐบาลเวียดนามไม่ได้ทำพิธีเปิดให้ยุ่งยากขนาดนี้ คงเพราะตระกูลฮุนเซนไม่เคยสร้างประโยชน์ให้คนเขมร ก็เลยต้องโชว์ผลงานหน่อย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่าสะพานลอยของเขมรเทียบความยาวแล้วแค่ครึ่งหนึ่งของลาว ทำไมไม่สร้างกับถนนที่มีความกว้างมากกว่านี้ ในฐานะลาวเพื่อนบ้านของเขมร แนะนำให้ไปดูสะพานลอยในประเทศไทยนะ เขาทำข้ามถนนแปดเลน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า ในฐานะคนเขมร ขอบอกเพื่อนชาวอาเซียนว่า ปัจจุบันกัมพูชาคือประเทศดาวรุ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานของเมือง ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณรัฐบาลตระกูลฮุน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า คนฟิลิปปินส์ขอถามคนกัมพูชา สะพานลอยแห่งนี้สร้างโดยเงินและฝีมือของกัมพูชาหรือจีน ไม่ได้จะดูถูกกัมพูชาหรอกนะ แค่อยากจะบอกว่า อย่าพึ่งพาจีนมากเกินไป เดี๋ยวจะเดือดร้อนเอา คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า แน่นอนว่าการพึ่งพาจีนมากเกินไป มันจะเป็นอันตรายต่อระบบเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ อินโดนีเซียประเทศของฉัน ก็เริ่มจำกัดการนำเข้าสินค้าจากจีนแล้ว หวังว่ากัมพูชาจะไหวตัวทันนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า อย่าเอาความจริงมาพูด เดี๋ยวเพื่อนบ้านฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกจะรับไม่ได้ ที่เห็นกัมพูชาของเรากำลังพัฒนา รัฐบาลตระกูลฮุนสัญญาว่าจะมีสะพานลอยอีกหลายแห่งในกรุงพนมเปญอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ก็ขอให้นั่งขอทานในประเทศตัวเองนะ อย่าข้ามไปขอที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า นี่คือสุดยอดแห่งวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นสะพานลอยข้ามถนน ที่ไม่เคยเห็นจากที่ไหนในโลกมาก่อน เป็นบุญตาที่ได้เห็นในกัมพูชา ชื่นชมและสมเพชเขมรจากเวียดนาม แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกท่านนะครับ เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ เขาบอกว่า สมแล้วที่เป็นสุดยอดแห่งงานวิศวกรรม น่าจะออกแบบและก่อสร้างโดยทีมวิศวกรที่สร้างตึกที่สูงที่สุดในโลก ส่วนเขมรก็เป็นได้แค่คนเก็บเศษเหล็กที่เหลือจากการก่อสร้างไปขาย ยินดีและสมเพชจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า คนเขมรขอวอนเพื่อนร่วมอาเซียน อย่าอิจฉาประเทศของฉัน ที่กำลังจะพัฒนาเลยนะ โดยเฉพาะคนไทยและคนเวียดนาม ที่ชอบดูถูก ด้อยค่า ขอให้หยุดได้แล้ว เพราะอีกไม่กี่ปี กัมพูชาก็จะพัฒนาทันแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า แม้ว่าจะมีบางประเทศอิจฉา ด้อยค่าสะพานลอยแห่งนี้ บอกว่าใช้เงินและการก่อสร้างโดยจีน เขมรไม่มีปัญญาสร้างเอง ในฐานะของคนเขมร อยากจะบอกว่า โครงการขนาดใหญ่ของประเทศคุณ ก็ใช้เงินกู้และการก่อสร้างจากบริษัทต่างประเทศเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า ในฐานะคนเวียดนาม เพื่อนบ้านของเขมร ก็ขอยินดีด้วย ที่มีสะพานลอยข้ามถนน แต่สงสัยทำไมต้องสร้างตรงนี้ ถนนมันแคบ เดินไม่ถึงห้าก้าวก็ถึงอีกฝั่งแล้ว หรือว่าสร้างเอาไว้เพื่อโชว์ให้รู้ว่า มีสะพานลอยข้ามถนนเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ในฐานะคนเวียดนาม เพื่อนบ้านของเขมร ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ที่มีสะพานลอยข้ามถนนใช้แล้ว แต่มีแล้วก็รู้จักใช้ด้วยนะ ไม่ใช่ใช้สันดานคนป่า นึกอยากจะข้ามตรงไหนก็ข้าม รถชนตายไม่รู้ด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า แค่สะพานลอยข้ามถนน ที่มีความยาวเดินไม่ถึงห้าก้าวก็ถึงอีกฝั่งแล้ว คงไม่ทำให้กัมพูชาหนีออกจากประเทศด้อยพัฒนาได้หรอกนะ อย่าโม้โอ้อวดให้มากเกินไป เตือนจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า สะพานลอยข้ามถนน ความยาวแค่หางอึง ยังคุยโม้โอ้อวดว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ถ้ามีถนนลอยฟ้าเหมือนกับประเทศไทย คงคิดว่าตัวเองเป็นมหาอำนาจโลกแน่ๆ จะให้ลาวยินดีด้วย หรือหัวเราะกับเขมรดีล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า ไม่ติดใจเรื่องสะพานลอย แต่แค่สงสัยทำไมต้องทำพิธีเปิดขนาดนี้ด้วย ถ้าสะพานลอยในประเทศมาเลเซียของฉัน ต้องทำพิธีเปิดอย่างนี้ทุกแห่ง รัฐมนตรีและข้าราชการคงไม่ต้องทำงานอย่างอื่นแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า ดีมาก แก๊งขอทานเขมรจะได้มีที่ทำมาหากิน เพราะชอบไปนั่งขอทานอยู่ที่สะพานลอยในประเทศไทย จนทำให้คนไทยคิดว่าแก๊งขอทานมีคนลาวด้วย ซึ่งความจริงมันไม่มีเลย ยินดีกับเขมรด้วยนะ จากลาว คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า เข้าใจนะ คนไม่เคยมีอะไรเป็นชิ้นแรก ก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดา แต่พิธีเปิดจำเป็นต้องมีไหม ถึงต้องทำขนาดนี้ เมียนมาประเทศของฉัน มีสะพานลอยไม่รู้กี่แห่งมาหลายสิบปีแล้ว ก็ไม่เคยทำพิธีเปิดเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาได้บอกว่า ขอพูดกับคนเขมรตรงๆ ในฐานะฉันเป็นคนเวียดนาม เพื่อนบ้านกัน ออกแบบได้ห่วยมาก เหมือนสะพานลอยในยุค เจ็ดสิบ ของประเทศที่พัฒนาแล้ว แนะนำถ้าจะก่อสร้างอีก อย่าออกแบบแบบนี้อีกนะ ครับ นี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ลิงก์ต้นทางนะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ